ช่างเหลาเซอร์วิส เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยครับไหนๆก็มาแล้ว อันนี้ผมมาผมกดดูดีนะที่ที่กดดูก่อน ไม่งั้นได้มารอบสองอะ เพราะว่ากดดูน้ำมันเครื่องเหลือแค่ ห้าชั่วโมงครับ ต้องเปลี่ยนถ่าย
เงียบ
แน่นยัง เอาแน่นๆเลยเด้อ เฮ้ยเอาน้ำมันเครื่องมา
ปิดยังกบ
เปา ปิดก๊อกเลย
มันยังไม่หยุดไหลเลยนะผม
ฮะ
ยังไม่หยุดไหลเลย
บอ
สักพักหนึ่งไหม
แห้งดีนะ มันเหลือเยอะไหม ฮะ
มันไม่ใช่แค่หยดมันไหลเลย
ยังไม่หมดบ่ เอาเดี๋ยวให้มันไหลก่อน เมื่อกี้เปลี่ยนอันนี้ไปครับเนี่ย เปลี่ยนโอลิง เรียกว่าโอลิง ท่อระบาย นะครับ ตัวละแปดสิบห้าบาทไปซื้อมาจากศูนย์อาริยะ ใช้ดีกับเครื่องนี้เห็นไหม มันโอลิงหมดสภาพไหมเยอะหมดเลยเนี่ย เปียกหมดเลยครับนี่ นี่ครับ เทอร์โบเทอร์โบอะไรแห้งดีมาก เครื่องตัวนี้ใช้ดีมากเลยครับทนดีมาก นี่รหัสนี่ นี่ รหัสมัน ดี ศูนย์ สี่ รอบนี้ได้พาวซ่าครับ ไปหาน้ำมันเครื่องทางนี้ไม่มีเชลเลย พาวซ่า เอ พี ไอ ซี
เบิกเลยเนาะ
จะขาดไหมเอา เออพาวซ่าไม่ขาดว่ะ ของเชลแม่งขาดทุกทุกรอบเลยอะ มาฐาน สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ครับ ถังนี้ สองพัน บาท
ทั้งทั้งหมดนี่
หืม
ถ่ายที่หนึ่งเท่าไหร่
ฮะ
ทั้งหมดเนี่ยถ่ายที่หนึ่งเท่าไหร่ จำนวนเงินนะ
อันนี้ สองพัน กรองอีก กรอง สี่ร้อยป่ะ ประมาณ สองพัน หน่อย
ของไปโตนั้นหมดแปดพันกว่าเก้าพัน
ผมใช้น้ำมันเครื่องของ
ถ่ายตรงเลย
ของของแคทเลย มันแพง
แพงมากเลย
อืม ผมไม่ใช้แค่นี้แหละ ถ้าซื้อของศูนย์ก็จะแพงกว่านี้อยู่ เชลอะ เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเอาน้ำแฟบมาล้างหน่อยเด้อ อย่าให้หกหน้าเอง หงายดิหงายหงายหงายเออ หงายมันจะไม่หกมันเทง่ายนั่นแหละ เอาเอา ดู หกหน่อยนึง ค่อยๆเรื่อยๆเด้อ เดี๋ยวมันล้น มันไหลลงไม่ทัน
เนาะเนาะปุ๊บ เตือนเราว่าของมันลึกคนนะ
เจอเลยเจอเลย
เตือนได้ปะนะแต่ค่อยเลิกโม
ปิ้งทังเลยโจรของน้ำจะชูไอ้
แม่ใจกูนะ
เบจันมบัดตังทังบัดตังตึก
บ่
ก็ยอมเลย ซุปเปอร์โก
มาตั้งทางมาตั้งตื้อเลย
บาท
โอ้ เรียบร้อยครับ
เกือบเกือบเดียว
เข้าเจ็บหน่อยเอากินตัวบ้าน
อยู่อ่ะมาฟลูมารถกายเจี้ยเนาะ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมจะ ตั้งชั่วโมงก่อนนะ ตั้งชั่วโมงน้ำมันเครื่องที่เราเปลี่ยนถ่ายเดี๋ยวมาดูกัน ดับแรกนะครับ เปิดสวิตช์ดับเครื่องแล้วนะเปิดสวิตช์ อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม
ไม่อยู่ตัวแก
ฮะ
มันโหล
เองดูดิ ดู อยู่ไหม
ไม่ ชนไหมตัวนั้นมันชน
เองดูที่พี่กดอันนี้มันมันงับอะไรไหมนี่
มันก็ไม่ได้ติดอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กดตัวนี้ครับ นี่ น้ำมันเครื่องเหลือสี่ชั่วโมง แล้วเราก็กดตัวนี้เลย
ยังอยู่เหรอลองลองสุดท้ายยังอยู่
ปั๊บนี่แล้วเราก็กดตัวนี้ บวกเลย กดค้างไว้เลยครับให้ถึงห้าร้อยมันได้แค่ห้าร้อยชั่วโมงครับต่อการเปลี่ยนถ่าย ครั้งหนึ่ง เออดีนะที่ผมกดดูก่อนเหลือแค่ห้าชั่วโมงเองตอนแรก ถ้ากลับบ้านเนี่ยต้องวิ่งมาถ่ายใหม่อีกอ่าโอเคเต็มห้าร้อยแล้วกดตัวนี้นะ ปึ๊บนี่เรียบร้อย ตั้งมาแล้วห้าร้อยชั่วโมง อ่ะ ทีนี้เราก็ดูตัวอื่น โซล่านี่ ครอโซล่าผมตั้งไว้ห้าร้อยชั่วโมง เมื่อกี้ทำงานไปชั่วโมงนึงแล้วอ่าหมดเหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้กองไฮดรอลิกไม่ได้ตั้งครับ อันนี้น้ำมันไฮดรอลิก เหลือ สองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ชั่วโมงนานอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่ากดตรงไหนดูน้ำมันเครื่องอ่ะชั่วโมงน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับ นี่ห้าร้อยชั่วโมงตั้งไว้แล้วโอเค แล้วก็ กรองโซล่ากดตรงนี้นะ ไปเรื่อยๆให้เหล็ก อ่ะตั้งให้เหล็กดิ มันเอ้ยโอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ลืมที่ปัดน้ำฝนจนได้เลย
เอา เอาปิด เอากดตัวนี้ ครับ เอามาดูว่าให้กรองให้เหล็กมัน มันได้กี่ชั่วโมง เอามันตั้งไม่ได้นี่หว่า กรองให้เหล็กทำไมมันตั้งไม่ได้วะ เอาได้นี่หว่า เอาได้เท่าไหร่นี่ อู้ได้เยอะอยู่ดิ เอาตั้งไว้แปดร้อยพอ โอเค อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็ดับสวิตช์เลย นะเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับร้อยสี่สิบ รุ่นแปดแบบนี้นะครับแล้วก็ตูดหม้อพวก วาย ศูนย์ ห้า ถึง ศูนย์ หก ก็จะตั้งแบบนี้เหมือนกันนะครับประมาณนี้เลย ขอบคุณครับสวัสดีครับผม